สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับชาวราศีพฤษภทุกท่านนะครับ ชาวราศีพฤษภถือได้ว่าเป็นราศีที่สองของปีโหราศาสตร์และเป็นที่รู้จักในสัญลักษณ์ของงัวชาวราศีพฤษภเป็นคนซื่อสัตย์มัธยัสถ์ใจดีและมีลักษณะของคนที่ดูดีมีเสน่ห์ มีเสียงที่น่าชวนให้ฟังถ้าต้องการแรงงานในการเก็บเกี่ยวผลไม้แล้วก็ชาวราศีพฤษภจะเป็นคนแรกที่ไปช่วยอย่างแน่นอนและเต็มที่ชาวราศีพฤษภรักทุกอย่างที่ดีและสวยงามและพวกเขามักรายล้อมไปด้วยสิ่งต่างๆที่น่าพึงใจผู้คนที่เกิดในราศีพฤษภมักชอบอะไรที่กระตุ้นความรู้สึกและสัมผัส สวัสดีครับกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การเปิดไพ่ทำนายดวงรายสัปดาห์นะครับ และคิวนี้เป็นคิวของชาวราศีพฤษภนะครับดวงรายสัปดาห์ประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 2565 ถึง 22 พฤษภาคม 2565 นะครับเรามาดูกันว่าพวกท่านจะมีแนวโน้มเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับก่อนจะเข้าไปรับฟังอาจารย์ก็ต้องขอเกริ่นไว้เหมือนเช่นทุกคลิปที่ผ่านมานะครับว่าการทำนายทายทักแบบนี้เป็นภาพรวมนะครับไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะดังนั้นแล้วอาจจะมีตรงกับท่านบ้างและก็ไม่ตรงกับท่านบ้างนะครับขอให้รับฟังแต่สิ่งดีๆเก็บคำแนะนำดีๆกลับไปประยุกต์ใช้กับชีวิตของตนเองให้เกิดผลประโยชน์มากที่สุดนะครับ ชาวราศีพฤษภนะครับคือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายนนะครับ ทางด้านการงานนะครับช่วงนี้อาจจะเกิดทุกขลาภนะครับ หมายความว่าท่านอาจจะมีโอกาสได้รับการ แต่งตั้งนะครับให้ได้ตำแหน่งที่สูงขึ้นนะครับจากผู้ จัดการจากคนที่มีอำนาจสูงกว่าในช่วงนี้นะครับมีโอกาสได้เลื่อนชั้นเลื่อนตำแหน่งตามสายงานที่ท่านทำอยู่นะครับ แต่สิ่งที่จะตามมาก็คือความยากลำบากของหน้าที่การงานนะครับความอะไรต่างๆนานาปัญหาอะไรต่างๆนานาจะรุมเร้าเข้ามานะครับเรียกได้ว่าตำแหน่งเพิ่มเงินเพิ่มแต่งานก็เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวนะครับบางท่านถ้าปรับตัวไม่ทันรับมือไม่ทันก็อาจจะถึงขั้นที่จะต้องลาออกจากงานได้เลยนะครับ ดังนั้นแล้วนะครับชาวราศีพฤษภท่านใดก็ตามหากดวงตรงกับข้อนี้นะก็ขอให้ใช้สตินะครับให้คิดทบทวนให้ค่อยๆคิดค่อยๆทำนะครับทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีในที่สุดนั่นเองนะครับ เรามาต่อกันในเรื่องของการเงินกันบ้างนะครับทางด้านการเงินของพวกท่านในช่วงนี้นะหากท่านใดมีความคิดที่จะขยับขยายกิจการนะครับหารายได้เสริมจากงานจากจ็อบพิเศษอะไรต่างๆนะครับช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ที่ดีนะครับที่จะสามารถหาเงินมาได้นะครับ สามารถที่จะทำกำไรสร้างกำไรให้กับตัวเองได้นะครับในช่วงนี้ แต่สำหรับท่านใดนะครับที่กู้ธนาคารที่เป็นหนี้เป็นสินอยู่นะครับช่วงนี้ให้ระวังนะครับอย่าผิดนัดในการชำระหนี้นะครับเพราะอาจจะเกิดปัญหาตามมาในภายหลังได้นะครับถ้าเกิดว่าไม่มีเงินที่จะชำระค่างวดรถค่าบ้านค่าผ่อนธนาคารตามเวลาควรจะทำการไกล่เกลี่ยขอขยายเวลาออกนะครับทุกสิ่งทุกอย่างขอให้ทำไปตามขั้นตอนนะครับแล้วปัญหาจะไม่เกิดขึ้นกับท่านนะครับ เรามาต่อกันในเรื่องของความรักกันบ้างนะครับความรักสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะครับในช่วงนี้ควรหลีกเลี่ยงที่จะมีปากเสียงกันนะครับหากเกิดความไม่เข้าใจกันนะครับอย่าทะเลาะกันนะครับควรออกห่างๆไว้รอให้ใจเย็นแล้วค่อยกลับมาพูดคุยนะครับเพราะถ้าขืนรีบเคลียร์รีบทะเลาะกันนะครับผลที่ตามมาอาจจะถึงขั้นต้องเลิกลากันได้นะครับและสำหรับคนโสดนะครับในช่วงนี้ คนที่กำลังไขว่คว้าหาความรักนะครับอยากได้ใครสักคนมาดูแลหัวใจนะครับช่วงนี้ถ้าเกิดว่ามีงานสังคมควรจะเข้างานสังคมเข้าร่วมกิจกรรมอะไรต่างๆนะครับท่านก็มีโอกาสที่จะได้พบเจอคนที่ใช่คนที่ถูกใจนะครับได้พบเจอได้มีโอกาสทำความรู้จักแล้วสานสัมพันธ์กันจนกลายมาเป็นแฟนกันในอนาคตอันใกล้นี้ได้นะครับ ต่อมาเรามาดูกันในเรื่องของสุขภาพกันบ้างนะครับเรื่องของสุขภาพชาวราศีพฤษภในช่วงนี้ควรระวังในเรื่องของอาการ ปวดหลังปวดเอวนะครับนั่งทำงานทั้งวันไม่ได้ขยับเขยื้อนนะครับ ร่างกายนี่เขาเรียกว่าเส้นเอ็นตึงอะไรแบบนี้นะครับควรจะหาโอกาสเอนกายนอนพักผ่อนบ้างนะครับในช่วงกลางวันนะครับเพื่อที่จะได้ลดความเมื่อยล้าของร่างของกล้ามเนื้อลงได้นะครับ เอาละครับนี่ก็คือภาพรวมของชาวราศีพฤษภในช่วงนี้นะครับชาวราศีพฤษภท่านใดหากมีโอกาสได้เข้ามารับฟัง คลิปนี้แล้วมันใช่มันตรงกับตัวเองนะครับอาจารย์ก็ฝากให้ทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะครับเพื่อที่ชาวราศีเดียวกับท่านจะได้มีโอกาสรับฟังจากการแชร์ของท่านนะครับถ้าเขารับฟังแล้วเขาได้นำเอาคำแนะนำนี้ไปปรับใช้กับชีวิตของเขาแล้วเกิดผลประโยชน์นะครับมันก็จะได้เกิดเป็นบุญกุศลต่อๆกันนะครับสุดท้ายก่อนจากอาจารย์ขออวยพรให้กับชาวราศีพฤษภทุกๆท่านเลยนะครับขอให้มีสุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดขอให้สมดั่งใจปรารถนานะครับขอให้หนีห่างพ้นจากความทุกข์ยากพ้นจากความทุกข์ใจนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ